ผมไม่รู้หรอกครับว่าเวลาที่จะต้องมาทำงานด้านการเมือง เขาต้องทำตัวยังไงกัน ผมรู้แต่ว่า วันนี้ ผมได้รับความกดดัน ได้รับการกระทำ ชีวิตที่ผ่านมาผมมองว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว นักการเมืองเป็นคนที่ผมรู้สึกว่ารังเกียจ ได้เห็นความคิดได้เห็นแนวคิดได้เห็นข้าราชการบ้านเมืองที่ติดตามนักการเมือง เขาจะเดินตามนักการเมืองแบบไหนเพื่อนำไปสู่ ความเจริญในหน้าที่การงานของตัวเองมันทำให้ผมรังเกียจ นักการเมืองและข้าราชการแบบนี้พอมันเกิดขึ้นกับตัวเองผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวละ ผมต่อสู้มาคนเดียว ต่อสู้ด้วยความรู้สึกว่า กฎหมายมันไม่ได้มีปัญหาครับ แต่คนที่บังคับกฎหมายต่างหากแทนที่ จะใช้กฎหมายนั้นดูแลประชาชนเขากลับใช้ช่องโหว่ เพื่อเอาเปรียบประชาชน ผมโดนกระทำ จนมีความรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วแต่ผมได้รับความเมตตา จากคุณหมอวรงค์ จากท่านถาวร ให้ความเมตตาผมและบอกว่าการต่อสู้ของคุณ มันมีความหมาย มันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนอีกหลายคนไม่ใช่แค่ตัวเองที่โดนรังแกจากอำนาจรัฐ จากความขี้โกงของข้าราชการขี้โกง ที่มันเหยียบย่ำประชาชน ผมจะสู้กับพวกมัน และให้กำลังใจกับพวกข้าราชการดีๆที่ทำงานให้เขาได้มีพื้นที่ที่จะเจริญเติบโต มันไม่ใช่นายพวกเราไอ้พวกที่มันโกงชาติมันกินภาษีของเราแล้วกลับมาเหยียบย่ำเรา ผมไม่ยอม ทุกคนคือครอบครัวของไทยภักดีเดือดร้อนเมื่อไหร่นะครับเดินมาที่ไทยภักดีฮะ ไทยภักดีบอกว่าจะให้ผมเป็นแกนนำในการตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้อนทุกข์ในการถูกข้าราชการการเมืองกดขี่ข่มเหงมั่นใจได้เลยครับว่าวันหนึ่งข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ถ้าเจอคนขี้โกงเมื่อไหร่บอกผมบอกพรรคไทยภักดีเราพร้อมจะสู้ให้สุดโต่ง ผมประกาศว่าผมจะขุดคุยไอ้พวกโกงชาติขุดผมเลยฮะขุดผมเลยขุดให้เจอนะว่าผมมีความด่างพร้อยหรือมีความไม่ใสสะอาดตรงไหนผมยินดีฮะ ที่ผ่านมาชีวิตของผมคือการทำงานด้านจิตอาสา จิตอาสาของผมก็คือไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับใครการเข้าไปกอดใครสักคนที่ทุกข์ใจก็ถือว่าเราทำงานหน้าที่จิตอาสาแล้วครับให้เขามีความสุขให้เขามีรอยยิ้มผมทำแบบนี้มาตลอดนะครับเกือบสามสิบปีผมถึงบอกว่าทำไมผมเลือกไทยภักดีเพราะไทยภักดีไม่มีประวัติในแปดปีหรือก่อนหน้านั้น ผมก็เลยเชื่อมั่นว่านี่คือพรรคที่ใสสะอาด และพร้อมให้ขุดคุยถึงความสะอาดของตัวเอง จากนี้ครับอำนาจจะกลับมาในมือของพี่น้องแล้ว ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่ เป็นทางเลือกใหม่กับคนที่ไม่มีประวัติของความด่างพร้อย คนที่จะพูดถึงเรื่อง การคอร์รัปชันการปราบโกงได้อย่างเต็มปากเต็มคำผมขอฝากไทยภักดีด้วยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี